สวัสดีครับผม สังคมยอดนิยมคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้สังคมยอดนิยมมาเยี่ยมมายามอ้ายชาย อยู่จังหวัด ปราจีนบุรีอำเภอ กบินทร์บุรีครับ พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ข้างหลังมัน <laughs> เดี๋ยวสังคมยอดนิยมสิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นครับ แต่กล่าวว่าตอนนี้เพิ่น ซ่อมรถซ่อมเรือเพิ่น <laughs> บรรยากาศดีครับแถวนี้ ถ่ายรอบๆนี่สังคมยอดนิยมเอารถมาจอดเลย เทคหน้ากล้องนิดนึงครับ ได้ยินเสียงเคาะปอกๆครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวสังคมยอดนิยมสิกลับหน้ากล้องหันไปทางพุ่นครับไปเบิ่งว่า ปฐมการช่างครับ ช่างตีเหล็กช่างตีมีดซ่อมรถซ่อมเรือ เฮ็ดประตูบ้านประตูเหล็กเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างครับช่างผู้นี้ ปอปฐมอำคา หรือว่าปอปฐมการช่างครับเดี๋ยวไปเบิ่ง อ่าตามไปเบิ่งกับสังคมยอดนิยมว่าตอนนี้เพิ่นเห็นเฮ็ดหยังดูอยู่ คลิปบ่ได้ตัดต่อพี่น้องว่าผิดอย่าอย่าว่ากัน <laughs> สังคมยอดนิยมดนๆได้ถ่ายคลิปครับเอาเดี๋ยวสิหันหน้ากล้องไปทางพุ่นครับ หันหน้ากล้องไปเบิ่งทางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดซ่อมรถซ่อมเรือหยังจั่งซี้ อุ้ย แน่นอนอีหลีครับ <laughs> ขึ้นแม่แรง มีแต่ท่อนไม้อ้อมรถเลยครับ เอ้ยทะเบียนรถ สี่สี่สี่สองเอ้ย <laughs> ผมว่าสิเป็นเที่ยวนี้บ่พี่น้อง นี่แหละครับปฐมการช่าง ก็ขึ้นป้ายไป ตีเหล็กตีมีด ใส่ข้างบนป้ายมันถ่ายให้เบิ่งก่อนก่อนนะ ปอปฐมการช่าง เฮ้ยซ่อมรถ <laughs> พุ่นน่ะก้มเฮ็ดอยู่ผู้เดียวงงๆ ปฐมการช่างล่ะเนี่ย ตีเหล็กตีมีดเฮ็ดหม้อน้ำรถซ่อมรถ ออกคันซี่รถอยู่ผู้เดียวนี่ แม่แรงเก่าๆตัวเดียวใช่ละพี่ พุ่นน่ะแม่แรงเพิ่น <laughs> ขึ้นไปเอาต้นไม้โอบไปทั้งข้างอ้อมเลย ใส่มาทั้งพี่มั้งครับ อุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือของเก่าของแตกของหัก พวกเศษเหล็กพวกเหล็กแหนบเหล็ก เอาไว้ตีมีด ขนมันหลายรถคันนี้ ขนมันหลายคันซี่หัก <laughs> ที่หัก เดี๋ยวสิย่างอ้อมๆจั่งซี้มันก่อนนะ ครับมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง วิถีชาวบ้าน คนบ้านเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยากได้อยู่ได้กินมีหยังก็เฮ็ด พุ่นน่ะ อุปกรณ์ รอบๆของเก่าของเพของหักของแตก ก็ยังเก็บไว้โอ้ยรถคันนี้เนาะพุ่นน่ะ รุ่นใดเนาะนี่เนาะพุ่นน่ะ เครื่องยังดีอยู่ครับคันนี้ ขนมัน ขนมันจนหลังหักหลังแอนคันซี่หัก อยู่ใต้ท้องรถแล้วครับตอนนี้ ปอประถมการช่าง แล้วบ่ล่ะมื้อนี้
แล้วก็คือ
<laughs>
แม่อยู่ โอ้ยเข้าไปท้อง
เฮ็ดคักเฮ็ดคัก มันเป็นของเล่นเด้นี่ เฮ็ดอยู่หมดมื้อหมดเว็น บ่ฮู้ฮ้อนบ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะคนบ้านเฮา บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเพิ่นว่าเฮ็ดก็จน เกิดมาพ่อแม่บ่มีหยังให้ก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน สร้างแปลงเอาเจ้าของล่ะพี่น้อง ส่งจนลูกเต้าได้เรียนได้ดับได้ดีมหาลัยกันทุกคน นี่คือวิถีชาวบ้านคนบ้านเฮา โอ้ย รอบบ้านเพิ่น รถสังคมยอดนิยมก็จอดอยู่ทั้งคน <laughs> คือเก่าครับ นี่แหละ ถ่ายทะเบียนรถเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งกัน <laughs> ครับยังคือเก่าคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงครับรถก็ได้ <laughs> เอ้ยยังยังไว้ฝีมันกันนะรอบบ้านเพิ่นเบิ่ง ครับนี่รถสังคมยอดนิยม มาจอด เทียบข้างๆบ้านเพิ่นนะ ก็เลยถ่ายคลิปให้พ่อแม่ไอ้น้องเฮาเบิ่งครับ บ่ได้ออกคลิปโดนแล้วครับสังคมยอดนิยม บรรยากาศดีครับ มีแต่ห่มมีแต่เงา ต้นไม้ร่มเย็นดีครับนี่คือสถานที่บ้านเพิ่น ให้พ่อแม่ไอ้น้องเฮาเบิ่ง ปอประถมการช่างครับเป็นอ้ายชายพู้นแหล้วมันอยู่ทางศรีสะเกษ มาได้ดิบได้ดีทั้งพี่ได้มาเฮ็ด การเฮ็ดงานมาปักหลักอยู่พี่ นี่หมด จักรถอีแต๊กจักรถอีแตนรถลากรถหยังก็มีนี่เฮ็ดไป <laughs> มันเพ่ก็ซ่อมเอาเองพี่น้อง พุ่นนะ ใส่ทรายไว้ใต้ท้องรถพุ่นนะ คันซี่หักครับคันนี้ขนมันหลาย ขนมันอาทิตย์ก่อนนั่น โอ้ ไปขาย มันก็ได้ราคาอยู่ครับ เต็มคันรถปิกอัพนี่ก็ได้พันกว่าบาทเกือบสองพันบาทครับแต่ละรอบแต่ละรอบ ของขายมันเพิ่นนะก็อยู่ไกลๆนี่คือ ใส่ละขายเบิ่งท้องรถมันก็นะเห็นบ่โอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะฟูหมดคันซี่พุ่นนะ <laughs> มันเป็นรถไอ้ รถอีซูซุแต่ว่า ตัวถังเป็นมาสด้า <laughs> รถรุ่นนี้ ทนถาวรครับ ไปนะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวงอกๆแหละครับพี่น้อง ยอมรับ มีแม่แรงตัวเดียวก็ขึ้น แม่แรงเก่าๆตัวเดียวขึ้นแล้วเอาไม้หาเก็บเศษไม้เศษ เอามาค้ำไว้ ออกคันซี่สองข้างเสริมแหนบเข้าไปอีก เสริมแหนบเข้าไปอีกพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวครับบ่มีผู้ใดจับใส่บาย บ่มีผู้ใดจับซอยบายซอยครับเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่คือปอปฐมการช่าง เดิมมันจะตีเหล็กตีมีดครับ เฮ็ดประตูเหล็กเฮ็ดรับเหมาเฮ็ด ประตูเหล็กเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซ่อมรถซ่อมเรือ เสริมแหนบรถออกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดหอดมันเฮ็ดโอ้ให้หมอกให้มันให้ยาง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับ บ่เคยปากเคยเว้ามัน ปอประถมการช่าง อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องสังคมยอดนิยมก็บ่มีอิหยังดอกซุมื้อก็ได้บ่ค่อยได้ออกการออกงาน โดนๆได้มาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามญาติพี่น้องก็เลยถ่ายคลิปให้พ่อแม่พ่อแม่ไอ้น้องมาเบิ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับเว้าผิดโดดถูกอย่าว่ากัน <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม